สมศรีซื้อผงทำใส้อั่วแบบสำเร็จรูปมาเจ้า สมศรีจะมาทำใส้อั่วคนเดียวเนาะ เพราะวันนั้นซื้อแบบ ที่เปิ้นทำขายอะมันบ่ลำ ของเจ้าดังนั่นแหละที่สมศรีสมศรีซื้อมาวันนั้นน่ะเนาะ สมศรีว่ามันบ่ลำ สมศรีก็เลยซื้อผงมันมาเจ้า แล้วก็มาทำเอง อันนี้คือผงทำใส้อั่วเนาะ สมศรีก็จะไปละลายกับน้ำก่อนนะเจ้า หมูสมศรีหั่นไว้แล้ว อันนี้ต้องลายละลายซอสก่อนเจ้า ซอสสำเร็จรูปอะ อืม ละลายกับน้ำก่อน ละลายกับน้ำอุ่นนะเจ้า เดี๋ยวคนจะถามว่าเนี่ยอย่างสมศรีมันทำตามเอง มันต้องเป็นตะไคร้สดเนาะ ตะไคร้สด เครื่องเทศสดๆอีไหนเราถึงจะทำได้ อันนี้เครื่องเทศ ตะไคร้อะหยังก็เป็นแช่แข็งหมด มันตำก็ยาก ปั่นก็ยาก ก็เลยบ่ได้ยากคนเดียวน่ะเจ้า สมศรีก็เลยซื้อผงสำเร็จมา เราชอบรสไหนเราก็ปรุงเพิ่มเอาเลยเจ้า สมศรีจิ้มแล้วโอเค อันนี้หมูอยู่ในถุงนะเจ้า สมศรีหั่นใส่ถุงไว้เนาะ สมศรีก็จะเอาเทลงในถุงเลยแล้วก็ขยำขยำ มันก็จะได้ทั่วถึงเนาะ นี่แหละเจ้า แล้วก็ขยำขับนี่เลยค่ะมันต้อง มือจะได้ไม่เปื้อนไง <laughs> ต้องใจหมูสามจั่นเนาะ นี่เจ้า แล้วก็จะมักไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อยเอามายัดไส้เนาะ อันนี้ถึงเวลายัดแต่มันจะมีไส้เทียมมาเฮอตัวเนาะ สี่ห้าเส้น ตียัดไส้กรอกกับหมีก็เลยใจอันนี้นะคะ ใช่ตัดขวดน้ำเอาเจ้า สมศรีก็จะยัดยัดไปเรื่อยๆ มีความพยายามมาก เดี๋ยวคนจะถามว่า มีคนเคยถามว่า เอ่อ คนทำอาหารเนี่ยอย่างใจถุงมือสีดำ เพราะว่าสีขาวมันจะไม่ละมันเปื้อนอย่างมันหันทีเห็นปะถุงมือสีขาวมันเป็นถุงมือหมอนะคะ คนทำอาหารมันถึงใจถุงมือสีดำ เพราะว่าเวลาเราจับเรายุบไอ้หยังเป็นสีเป็นสีเห็นก็ มันจะได้หันเจ้าถ้าถ้าจะสีดำถ้าจะสีขาวมันจะหันหมด อันนี้ก็มีความพยายามมาก กว่าจะได้ <laughs> เพราะว่าปากขวดกับไส้มันมันเป็นไส้เทียมเนาะ มันบ่อ้า อีสมศรีก็พยายามยัดเข้าไปค่ะ ไม่รู้จะยัดได้กี่อัน <laughs> ก็จะประมาณนี้ จะเอาไม้จิ้มเห็นนะเจ้า เดี๋ยวให้มันมีลมออกลมเข้าอะไรเงี้ยเออ ขอดไว้ ขอดไว้เนาะ <laughs> ภาษาคนเฒ่าด้วยว่ะ เสร็จแล้วก็จะยัดให้มันไปเรื่อยๆนะคะให้มันเสร็จเลย อันนี้สมศรีไส้มันปอสมศรีก็เลยใจแลบห่อเจ้า เวลาเราจะย่างเราก็ต้องเอาแลบออกก่อนนะเจ้า อันนี้จะเอาไปแจกแข็งไว้เพราะว่ามันหมดนะคะ อันนี้ยัดไส้ได้สามเส้น อืม